เอาละค่ะในช่วงนี้มาดูตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐกันนะคะสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาสำหรับตลาดหุ้นนะคะก็ปรับตัวลงไปทั้ง 3 ตลาดเลยโดยดาวโจนส์นั้นลงไป 200.23 จุด S&P 500 ลงไป 22.52 จุดและ NASDAQ ลงไป 84.46 จุดค่ะได้รับแรงกดดันจากความกังวลเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจโลกหลังจากธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจยูโรโซนในปีนี้ลงสู่ระดับ 1.1% จากเดิม 1.7% ค่ะและขณะเดียวกันนะคะทาง ECB เองก็ส่งสัญญาณว่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยต่อไปจนถึงสิ้นปีนี้และยังประกาศเปิดตัวโครงการปล่อยเงินกู้ครั้งใหม่เพื่อช่วยเหลือภาคธนาคารในการปล่อยสินเชื่อในยูโรโซนโดย ECB จะปล่อยเงินกู้รีไฟแนนซ์ระยะยาวรายไตรมาสที่ 3 เริ่มเดือนกันยายนปีนี้และสิ้นสุดเดือนมีนาคม 2564 ค่ะขณะที่หุ้นในหลายกลุ่มก็ร่วงลงหลังผลประกอบการไม่เป็นไปตามคาดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มขนส่งกลุ่มสินค้าผู้บริโภคส่วนหุ้นกลุ่มสาธารณูปโภคซึ่งเป็นหุ้นที่สามารถต้านทานวัฏจักรทางเศรษฐกิจและมีปัจจัยพื้นฐานดีดีดตัวขึ้นสวนทางกับการติดลบของตลาดค่ะและเรื่องของ ECB ก็ส่งผลไปยังตลาดหุ้นยุโรปนะคะให้ปรับตัวลงทั้ง 3 ตลาดเลยไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสที่ลงไป 0.39% เยอรมันลงไป 0.60% และลอนดอนลงไป 0.53% ค่ะส่วนราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะคะราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสนะคะเมื่อวานนี้บวกขึ้นมาได้ 44 เซนต์ปิดที่ 56 เหรียญ 66 เซนต์ส่วนเบรนท์บวกไป 31 เซนต์ปิดที่ 66 เหรียญ 30 เซนต์ค่ะรับรายงานการผลิตน้ำมันของกลุ่มโอเปกที่จะปรับตัวลดลงในเดือนกุมภาพันธ์ผลจากการปรับลดกำลังการผลิตของซาอุดิอาระเบียและมาตรการคว่ำบาตรที่สหรัฐบังคับใช้ต่อเวเนซุเอลาค่ะ ส่วนราคาทองคำนะคะลงไป1เหรียญ50 เซนต์ปิดที่ 1,286 เหรียญ10 เซนต์ต่อทรอยส์ออนได้รับแรงกดดันจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าเมื่อเทียบกับยูโรหลังจาก ECB ปรับลดการคาดการณ์ขยายตัวของเศรษฐกิจยูโรโซนในปีนี้ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ 7.70 จุดที่ระดับ 1,633.21 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายที่ค่อนข้างเบาบางนะคะ 38,623 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดอันดับที่ 1 ปตท.ค่ะเพิ่มขึ้น 25 สตางค์ปิดที่ 47 บาท 75 สตางค์อันดับที่ 2 CPO ค่ะเพิ่มขึ้น 1 บาทปิดที่ 77 บาท 50 สตางค์อันดับที่ 3 PTTGC เพิ่มขึ้น 75 สตางค์ปิดที่ 69 บาท 25 สตางค์อันดับที่ 4 กสิกรไทยค่ะเพิ่มขึ้น 2 บาท 50 สตางค์ปิดที่ 192 บาทและอันดับที่ 5 SCB ไทยพาณิชย์นะคะลงไป 50 สตางค์ปิดที่ 131 บาทสรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนเมื่อวานนี้สถาบันซื้อไป 351 ล้านบล.ขายออกมา 533 ล้านต่างชาติขายออกมา 574 ล้านและเมื่อวานนี้รายย่อยซื้อไป 757 ล้านค่ะส่วนทิศทางตลาดหุ้นไทยวันนี้วันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์จะเป็นอย่างไรนะคะไปคุยกับคุณสุนันท์ ศรีจันทราค่ะสวัสดีค่ะคุณสุนันท์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ป่วยกระสอบกระแสนิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ดัชนีก็พลิกความคาดหมายนะ
ค่ะ
ก็ดีตัวขึ้นมาแม้ว่าการพิจารณา ของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องการยุบพรรค
ค่ะ ไทยรักษาชาติ
ไทยรักษาชาตินะฮะจะเป็นไปตามคาดหมายก็ตามนะฮะก็คาดกันอยู่แล้วนะเป็นอย่างนี้แต่ว่าตลาดหุ้นดัชนีที่บวกขึ้นมา7จุดเนี่ยเป็นผลพวงของการยุบพรรคไทยรักษาชาติหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ไม่รู้นะ
ค่ะ
เพราะเมื่อวานก็ไม่มีข่าวดีอย่างอื่นนะ
ค่ะ
ตรงนี้อาจจะคนก็อาจจะบอกว่าเป็นข่าวดีก็ได้
อืมค่ะ
นะแต่บางคนก็ร้องห่มร้องไห้ไป
ค่ะ
นะครั้งนี้ถูกยุบนะครับแต่ว่าวันนี้ส่งท้ายสัปดาห์นะฮะก็เรื่องของปัจจัยชี้นำไม่ชัดนะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ก็ลงไป200จุด
ค่ะ
นะฮะเพื่อนบ้านย่านเอเชียเป็นยังไงครับ
เพื่อนบ้านย่านเอเชียเช้าวันนี้ส่วนใหญ่ก็ปรับตัวลงไปตามทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้นะคะแต่ว่าก็ลงไปในกรอบแคบๆไม่มากนักอย่างนิเคอิโตเกียวช่วงเปิดตลาดเนี่ยนะคะก็ลงไปประมาณ
ครับ
116.84 จุดค่ะ
ครับแต่เมื่อวานนี้ย่านเอเชียลงแรงนะ
ค่ะ
แต่เราก็ยังบวกขึ้นมาได้ก็บางทีเนี่ยในช่วงนี้ตลาดผีเข้าผีออกเหมือนกันนะ
ค่ะ
น่าจะลงไม่ลงน่าจะขึ้นไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ยังไม่มีความแน่นอนไม่มีปัจจัยชี้นำแต่ว่าสิ่งที่ยังเห็นอยู่ก็คือต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตลาดทรัพย์ผู้บริหารตลาดทรัพย์ออกมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราได้รับการเพิ่มน้ำหนักดัชนี MSCI แล้วเนี่ย
MSCI ค่ะ
ก็จะมีเงินลงทุนต่างชาติเข้ามา แต่ว่าการซื้อขายยอดหลายวันแล้วนะครับที่ขายสุทธิต่อเนื่องเมื่อวานนี้ไม่มากแต่ยังขายต่อนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันเรื่องการที่นักลงทุนต่างชาติยังไม่กลับเข้ามาแล้วก็จะมีเรื่องผลประกอบการที่ลดประมาณการกันผลกำไรบริษัทจดทะเบียนในปีนี้ลง นี่ก็เป็นปัจจัยลบอีกตัวนึงนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่รวมถึงการเมืองซึ่งก็ยังวุ่นวุ่นยุ่งยุ่งยังไม่รู้ใครจะมาละหลังวันที่ 24 มีนาคมสถานการณ์การเมืองเป็นยังไงใครมาเป็นรัฐบาลแก้ปัญหาได้หรือไม่อยู่ยาวหรือไม่ ปัจจัยเหล่านี้ลดจะเป็นตัวแปรและทำให้นักลงทุนช่วงนี้ไม่กล้าผลีผามนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่ากลุ่มไหนก็ตามเนี่ยก็จะประคับประคองตัวเว้นแต่ต่างชาติก็จะมีเหตุผลว่า เราเนี่ยอนาคต ของตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่สดใสแนวโน้มไม่สดใสและอาจจะมีปัจจัยความเสี่ยงทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจเนี่ยก็ระบายลดน้ำหนักการลงทุนมาต่อเนื่อง
ค่ะ
ก็วันนี้ส่งท้ายสัปดาห์ คิดว่ายังต้องรอนะฮะยังผลีผลามไม่ได้ก็เลือกหุ้นไปรายตัวแล้วกัน นะแล้วก็ไม่ได้ลดพอร์ตการลงทุนเพิ่มน้ำหนัก เพราะว่า โอกาสที่จะทำกำไรมันยังสู้อัตราความเสี่ยงไม่ได้ความเสี่ยงยังสูงอยู่
ค่ะ
และคิดว่าวันนี้นะฮะ ดัชนีน่าจะยังอยู่ในกรอบแคบๆนะ
ค่ะ
ยังขยับขึ้นไปไกลไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ดูปัจจัยภายนอกระหว่างชั่วโมงซื้อขายด้วย ทั้งตลาดทุนทั้งราคาน้ำมันนะฮะ
ค่ะ
มันก็มีผลหมดแล้วตอนนี้ เปราะบางตลาดมันค่อนข้างเปราะบางกับปัจจัยลบนะฮะปัจจัยบวกเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่
ยังไม่เห็นชัดเลยค่ะ
ไม่ค่อยตอบรับปัจจัยลบมาเนี่ยลงเลย
ค่ะ ค่ะ
นะ ช่วงนี้ก็สบายๆนะครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่งเพิ่มน้ำหนักการลงทุนและนักลงทุนรายย่อยนะฮะไม่จะกลับเข้ามาซื้อแต่ซื้อไม่เยอะนะครับแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนซื้อเก็บเงินไว้ ยังมีโอกาสคุณยังไปไหนไม่ไกลหรอกครับ
ค่ะ ก็พักผ่อนไปก่อนศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้และเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาว่ากันใหม่น่าจะมีปัจจัยหรืออะไรที่ทิศทางที่เริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นกว่า
นะ ก็จะนะตอนนี้เอาความสนใจไปเรื่อง การเลือกตั้ง
ค่ะ
นับย้อนหลังนะอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ
ใช่24 มีนาคมนะคะอีกไม่ถึง2 สัปดาห์
ฮะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณสุนันท์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ทุกฝ่ายก็ไปเหมือนกันหมดนะคะว่าการเลือกตั้ง 24 มีนาคมเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นรัฐบาลใหม่จะหน้าตาเป็นอย่างไรอย่างที่บอกไปจะมาสานต่อนโยบายของรัฐบาลชุดเดิมจะไม่มีอะไรมาสะดุดและอายุของรัฐบาลชุดใหม่ตรงนี้แหละค่ะคือปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจและรวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะอย่างนี้อย่างที่คุณสุนันท์บอกไว้วันนี้ก็คือปัจจัยต่างๆเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนและอิงไปทางแดนลบเพราะว่าตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ปรับตัวลงนะคะทั้งสหรัฐและยุโรปและรวมถึงเอเชียเช้าวันนี้ส่วนใหญ่ปรับตัวลงไปประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะคะซึ่งก็น่าจะส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยด้วยค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการคุยคุ้ยหุ้นนะคะกลับมาติดตามได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าสวัสดีค่ะ